Summer after high school when we first met, we
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาแบบ หน้าเต็มตาเต็มมาแล้วนะ เหลือคิ้วนะคะ ก็จะมาแชร์ในวิธีการเขียนคิ้วแล้วก็อุปกรณ์ที่เมย์ใช้ในการเขียนคิ้วนะคะ ก็เคยทำไว้ในช่อง YouTube เดิมนะ แต่ว่ามันก็นานแล้วอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่ามาทำใหม่ดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้อยู่ใน ช่วงที่กำลังลองกันคิ้วเองอยู่นะคะ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ปกติในการกันคิ้วของเมย์เนี่ยก็จะมีเป็นมีดโกนนะคะ แบบนี้นี่นะ มันก็จะ ชึบๆนะคะ ล็อกได้แบบนี้นะคะ หรือว่าก็จะมีตรงนี้นะคะ ที่ไว้เก็บขนอ่อนบริเวณใบหน้านะคะ แล้วก็มี tweezer นะคะแบบแหนบอย่างนี้นะ ก็ นอกเหนือจากตัวกันคิ้วการกันคิ้วเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เขียนคิ้ว ซึ่งนี้ก็ทำทุกวันนะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นแปรงนี่เลย แปรงของ Anastasia นะคะ ด้านหนึ่งเป็น Spoolie Brush นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่เขียนคิ้วเมย์ชอบใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น นี้นะคะ ก็ตัวที่ใช้ประจำและเห็นในคลิปวิดีโอบ่อยๆ ก็คือนี่เลยLove Sugar นะคะ สี BR1 ใช้จนฮิตแพนแล้วนี่ ก็นานแล้วเหมือนกัน อยู่ได้นานเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ แล้วแต่อารมณ์ก็เปลี่ยนไปตามสีคิ้วสีอะไรก็จะเป็น Anastasia นะคะ สี Brunette นะคะ Duo Brow Powder อันนี้ก็ดีเหมือนกัน มีกระจกให้ด้วยนะคะ นี่อย่างนี้นะ สุดท้ายก็จะเป็นมาสคาร่าคิ้ว มาสคาร่าคิ้วที่เมย์ใช้ตอนนี้มีอยู่ 2 ตัวนะคะ เป็น Kiss Natural Eyebrow Color นะคะ ตัวนี้จะเห็นบ่อยนะ เมย์ใช้บ่อย เนื่องจากมันเป็นสีน้ำตาลที่เป็นโทนสีที่เมย์ใช้ทำผมอยู่ปกตินะคะ แล้วก็ แต่ขวดมันใหญ่ใช้ได้นานนะคะ ตอนนี้ก็มีขายที่ไทยแล้วนะ สีนี้จะเป็นสีเบอร์ 2 สีน้ำตาลเข้มหน่อย อีกอันนึงจะเป็น Heavy Rotation Coloring Eyebrow นะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นสีที่ออก อันนี้เบอร์ 03 นะ จะออกเป็นเบจเทาเทาๆ อมเทาๆ ทองๆ นิดนึงสำหรับคนที่สีผมอ่อนมากๆจริงๆนะคะ แต่ว่าบางทีเมย์ก็ทาเวลาที่เมย์อยากให้คิ้วมันดูอ่อนๆเลยเวลาแต่งตาเข้มๆนะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ สลับเปลี่ยนกันไป เขียนคิ้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะความจริง คือ ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรกว่าจะ ปั้มกับมันได้นะ ก็คือว่าทุกวันนี้ก็ยังมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างบางวันนะคะ แต่ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เนื่องจากว่าคือเอาแค่ให้โดยรวมมันดู ให้มันดูเท่ากัน ให้มันดูไม่แปลก โอเคนะคะ ก็ เริ่มเลยดีกว่า ด้วยความที่เมย์นะคะ หางคิ้วจะบางนะคะ ก็จะใช้อายแชโดว์สีเข้มวาดฐานนะคะ บริเวณกลางคิ้วไปจนถึงหางคิ้วเป็นโครงก่อนนะ แล้วก็จะเริ่มค่อยๆถมขึ้นไปนะคะ บริเวณ ขอบคิ้วด้านบน โดยเน้นที่หางคิ้วก่อนเป็นพิเศษเพราะว่าหางคิ้วจะอ่อนกว่าหัวคิ้ว
Like we had a clue. Never planned that one day I'd be
จากนั้นก็จะเริ่มใช้อายแชโดว์สีอ่อนกว่านะคะในการถมบริเวณหัวคิ้วนะเกลี่ยทุกส่วนให้มันเข้ากันนะคะ โดยที่เมย์จะเน้นวาดคิ้วเนี่ยตามแนวขนคิ้วมากกว่านะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติ ส่วนบริเวณฐานคิ้วตรงไหนที่มันยังไม่โอเคนะคะ เมย์ก็จะตัดขอบอีกทีเพื่อความคมชัด แล้วก็อีกข้างนึงก็จะทำเหมือนกันค่ะ วาดฐานก่อน จากนั้นก็เกลี่ยขึ้นด้านบนเบนไปนะคะ จนถึงหัวคิ้วนะคะ
I was dreaming you were my Johnny Cash. Never one without the other. We made up.
เพื่อให้หัวคิ้วดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่คมจัดจนเกินไปนะคะ เมย์ก็ใช้แปรงหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ย มาถึงขั้นตอนการปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ก่อนอื่นก็เช็ดส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็ปัดไปตามแนวขนคิ้ว มีซิกแซกบ้างนะคะ เพื่อให้มาสคาร่าเนี่ยมันเคลือบขนคิ้ว จากนั้นเมย์จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ในการเก็บบริเวณขอบคิ้วนะคะ เพื่อเก็บรอยที่มันเลอะออกมานะคะ แล้วก็เป็นการเน้นคิ้วให้ดูชัดเจนด้วย
Against the world. And in another life, I would make you stay.
เพื่อเป็นการเซตคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็เป็นการไฮไลท์โหนกคิ้ว เมย์จะใช้แปรงขนพุ่มใหญ่ๆนะคะ กับอายแชโดว์เนื้อ matte นะคะ ที่สีสว่างกว่าสีผิว ในการไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ แล้วก็ปัดบริเวณรอบนะคะ เพื่อให้คิ้วเราเนี่ยดู clean แล้วก็ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
All this money can't buy me a time machine. No, I can't replace you with a million.